อ่าอะไรนะแม่นะ โอ้โห อะไรนะแม่ อยากเป็นเด็กโอ้โห นี่ก็หน้าเด็กกันอยู่แล้วเนี่ย กินอาหารกันยังครับแม่ครับ ยังเลยนะ ไม่กินนะแต่ของอร่อยเพียบเลยนะแม่นะ อะไรแม่นะ เรารอให้หนูเลี้ยงโอ้โห จะหมดไหมเนี่ยน่าจะหมดตัวก่อนละ นะฮะบทเพลงต่อไปแล้วกันฮะรักน้องพรนะฮะ นะ มีใครชื่อพรไหมฮะ นะ โอ้โหเพียบเลยนะวันนี้ โอ้ ละนะ น้องพร พรจ้าพรคืนนี้ขอนอนบ้านพรด้วยได้ไหม พี่คน บ้านไกลขอมา อาศัยอย่าได้ตัดรอน หากว่าเจ้ารับปากจะซื้อหมากซื้อพลูซื้อเนื้อซื้อหมู ไปฝากแม่พร พ่อท่านดุหรือเปล่าชอบทานเหล้าไหมเอ่ยหากชอบลูกเคยจะหิ้วไปฝากท่านสักแกลอน จะซื้อผ้าซื้อผ่อนซื้อชุดนอนใหม่ใหม่ สร้อยแหวนกำไล ไปฝากน้องพร พี่จึงโทรถามก่อนพรรังเกียจหรือเปล่า อย่าให้ไปเฝ้าต้องอดข้าวนะน้องพร โอ้ ละนะเออน้องพร ใจ เอ๋ยใจ ไม่รู้เป็นไง อยากไปแต่บ้านพรพี่อยาก ไป นอนที่บ้าน ของพรทุกคืนทุกคืน แม้ได้กอดเนื้ออุ่นถ้ามีบุญเด่น จะหอมสองแก้ม ทุกคืนทุกคืน พี่จะปรนนิบัติยอมเป็นทาสรักเจ้าทุกค่ำทุกเช้าจะช่วยหุงข้าวผ่าฟืน พี่ทำนาก็เก่งแท้มาร้องเพลงก็เป็น อากาศเย็นๆจะร้องกล่อมนอนทั้งคืน พี่นี้มาอ่อนอ่อนอ้อนเมตตาเธอเจ้า สงสารเธอสาวขอนอนชมดาวสักคืน โอ้ ละนะ เธอน้องพอ ขอบพระคุณมากๆครับ นี่นะฮะคือศูนย์การค้า Terminal Twenty One นะฮะเพิ่งเปิดได้ไม่ถึง ไม่ถึงเดือนเลยมั้งให้เห็นเขาบอกมานะฮะซึ่งสวยมากผมนั่งรถขึ้นมาแบบโอ้โหคือไม่ร้องเพลงแล้ววันนี้อยากนั่งดูวิวอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ต้องร้องเพราะว่าทุกคนทุกคนรออยู่นะ นะ อะไรนะฮะ ได้ครับ ได้เลยฮะ จำได้เลยฮะคุณแม่สวยขนาดนี้ ได้เลยฮะอันนี้มั่นเหรอแม่ เอาวงนี้ได้ไหม วงนี้แสบตาเลยนะ ขอบคุณครับคุณแม่ครับ ขอบคุณครับ <laughs> เมื่อกี้พูดถึงไหนแล้วนะ หาห้างนี้นะฮะสวยไหมครับคุณแม่ครับ สวยนะชมตัวเองกันทำไมอ่ะ นะฮะก็คือชอบในการแต่งเนี่ยมันเหมือนมันเป็นต่างประเทศดีนะแม่นะคิดเหมือนกันไหมแม่ นะต้องคิดเหมือนหนูนะ นะ ห้องน้ำก็สวยใช่เขาบอกว่าแต่ละชั้นนี่ไม่เหมือนกันเลยนะฮะก็ถ้าใครอยากรู้เป็นไงก็ต้องลองดูนะฮะนะ ลองไปดู เข้าห้องน้ำให้ถูกถูกห้องนะฮะนะอย่าผิดนะอย่าผิดฝั่งนะฮะ จะได้ปลอดภัยกันนะ บทเพลงต่อไปเลยแล้วกันนะฮะเอารักคุณยิ่งกว่าใครแล้วกัน เหนือสิ่งอื่นใดตอนนี้ขออนุญาตสักครู่หนึ่งฮะคันหลังมากแม่กำลัง ซ้ายหน่อยแม่ซ้ายซ้าย ซ้ายซ้ายหนู ขึ้นขึ้นนิดนึงขึ้น ขวานิดนึงขวานิดนึงโอเคโอเค โอเค ขอบคุณนะ ให้ถูกฝั่งแล้วแม่นะ ขอบคุณมากครับแม่